มาอีกแล้วครับ เมนูวันนี้ โอ้โห จัดเต็ม ตัวใหญ่อยู่เด้อ ดูได้ ดูได้อยู่นี่ ของแท้นะครับ เมนูวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเข้าครัวกันนะครับ เข้าครัว เข้าครัวนะ โอ้ย เนาะ เราจะมาดูเข้าครัวกันครับ มีสองบ่าวนั่งอยู่กัน บ่าวนี้
บ่าวเนี้ยแม่งทั้งนี้ คนหล่อหน้าตาดี เรื่องคุณมีพริกก็ยังมีพริก หาเทน้ำเทน้ำ
มึงคือบ่เฮ็ดเอา
เอา กูจัดการให้แล้ว บ่เละด้วย
จวดแล้ว ผักพร้อม
ใส่ทีหลัง เออ ใส่รถนี่
กูถ่ายคลิป
แกงเลยมันใส่หมดหมด
พวกกูบ่เข้าใจ
แค่นี้เวลาขาของสารเหนือนะครับ ทำเสร็จด้วย แต่ละคนก็มาที่บ้านผม ใครสนใจครับ ลองดู
อันนี้ซอสหอย วันนี้เราเครื่องครบนะครับ เครื่องเราครบ นี้พริกแกง มื้อเนี้ยถ่ายในวิดีโอ
ไปเดี๋ยวกูแชร์ต่อ เดี๋ยวมีคนเอาเองแหละ ไอ้สารแหเนี่ย อันนี้ก็ได้
อันนี้เราก็พร้อมแล้ว มันจะมีกะเพราสีกับใบยี่หร่านะฮะ เป็นผัดเผ็ดบ้าง เป็นกะเพราบ้าง เป็นอะไรบ้างนี่แหละ แล้วแต่หาเราหาได้นะครับ อู้ แต่ถ้าเราหาได้ เว้าไทยดังโดนดันดาน พริกหยวกกูใช่วะ จวดๆ นะพี่น้อง อยากบอกอยู่ว่า คันผู้ใดอยู่ใกล้นี่ติ กินตำดังตึมๆ
ใส่สาหร่ายพร้อมบ่ เฮ้ย
เดี๋ยวเลยยังเยอะ
ใส่สาหร่ายพร้อมบ่ บ่อยู่หัวกู
บักแง่
เอาเจ้ากูเล่นมุกว่าเอานี่
โอ้โห คงอีกนะ
อันนี้นักชิมนะครับ สองคนเรานักชิมนะฮะ
เดี๋ยวกูเล่นมุกว่าเอา มุกนี่ขึ้นว่าเกิดด้วย
เอาสต๊อปไปบ่
มาแล้ว เป็นสีแล้วครับ ขึ้นสีแล้วครับ บัดทีนี้ เชฟแม่งไรดิ สิแตก บ่เฮ็ดแต่สิแตกเป็นนี่นะ กูคือสั่งแม่นเลย
หากินบ่
เออ กูบ่ได้หาดอก แต่มีกิน โอ้ ครับ ตัวนี้ครับ กำลังบุกๆ เลย มันนั่งไหนสู้ดินี่ เออ อันนักชิมครับสองคนนี้ แม่งโสอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ แต่บ่เฮ็ดครับ แม่งหาแต่ว่าจังซั่นจังซั่นจังซี่ แม่งเอ้ย เก่งกว่ากูเชฟอีก กูก็เลยเหลือใจตรงนี้เนี่ย
ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นจะคืนตัวในไม่ช้า
แต่มาผ่อน เปลี่ยนสีแล้ว สวยงามเลยทีเดียว ใกล้พร้อมแล้วครับใกล้พร้อมแล้วเดี๋ยวแค่แล้วรอชิมครับรอชิม
ไปจำตัวไง
แล้วครับบัดนี้โอ้สถานตอนสุดท้ายแล้วเอา
มันนั่ง
กะเพราเอาใบยี่หร่าลงครับแล้วแล้วครับบัดนี้
มันใส่ฟัง
เป็นออเตาะจักหน่อยแต่ว่ามันก็อยากบ่มีน้ำแหน่เด้อครับ
นั่นก็นั่งหน่อยละนั่งหน่อย
แล้วแต่คนมักนะครับ
ใส่นั่งหน่อยลงไป
แล้วแต่มีน้ำบ่มีน้ำนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ย
ช่วง แรงคันบ่มีหมู่บ่ไป
เกินไปแล้ว
กล้องชัดบ่ชัดอยู่เว้ย
ไอ้ยองบ่ไป แล้วกูบ่าวบ่ไปไปกัน
น่ากินไหมครับ น่ากินบ่ แสดงความคิดเห็นมานะครับว่าน่ากินบ่น่ากินนะครับ
มีหมู่
ข้อยคิดว่ามันสุดยอดเลยล่ะ
มีหมู่ดี มามันเก่งโพด
เดี๋ยว
ต้องใส่บ่วงก็ได้
เอ้ยเปิด กินเสียงบ่
ฮ้อนฮ้อน
เริ่มสิบ่เป็นเอียบแล้ว
ฮ้อนฮ้อน
ไปเบิ่งอาการแล้วมันเริ่มไปติด ทางนี้หน่อย แล้วมันก็รู้จักปกป้อง
เรื่องการเนาะ
บ่มันรู้จักปกป้องไอ้ เจ้าของบ้านโอเคแล้วนะ
อู้คักๆๆๆ
แต่ว่ามันบ่คือเราหรอก
แต่ว่าอย่าสดหลายเด้อ
เหงา
<laughs>
มัน
งั้นฝากคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ อยากได้คลิปหยังบอกมาได้ทาง YouTube นะครับ ช่องขวัญใจฟ้าต่ำนะครับ
ได้คลิปสารแหไหมครับบอกจะได้เงิน
นะครับ
ดัง
ส่ำนี้นะครับเนาะฝากไว้ด้วยครับเด้อ
อันนี้เลยครับ